สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอพาทุกคนไปชมผีเสื้อที่ Butterfly Garden นะคะ หรือแถวนี้เขาจะเรียกว่า Hagaparken หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Fjärilshuset นะคะ ที่ฮอกะ เจอนกกระทาด้วยค่ะ นี่ไงคะ วิ่งสวนมาเลย ไฮไลท์ที่นี่ก็จะเป็นผีเสื้อหลากหลายชนิดนะคะ นี่คือตัวอ่อนของผีเสื้อนะคะ ที่เยอะมากค่ะ ละลานตาไปหมดเลยค่ะ เยอะจริงๆ นี่ค่ะผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อยนะคะ จริงๆเขาห้ามจับผีเสื้อนะคะ แต่ว่าเจ้าผีเสื้อตัวนี้บินมาเกาะแม่นะคะ อืม ลูกัสก็อยากรู้อยากเห็นอยากดูใกล้ๆค่ะ แต่ว่าพอผีเสื้อบินมาก็กลัวค่ะ ที่นี่แบ่งเป็นสองโซนนะคะ จะเป็นสวนผีเสื้อแล้วก็จะเป็นโซนสัตว์น้ำใต้ทะเลนะคะ โซนสัตว์น้ำใต้ทะเลก็จะมีฉลามชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็ ปลาชนิดต่างๆค่ะ ตัวนี้คืออผีเสื้อนกฮูกนะคะ หรือว่าที่นี่จะเรียกว่า Ugglefjäril นะคะ ปีกข้างในจะเป็นสีน้ำเงิน นี่นะคะ ป้ายห้ามจับผีเสื้อนะคะ สวยมาก เขากินส้ม เขากินสับปะรด เขากินกล้วยนะคะ เจ้าผีเสื้อที่นี่นะคะ ที่นี่จัดบรรยากาศแบบจำลองป่าฝนเขตร้อนชื้นนะคะอ๋อนี่ก็คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าปลากระเบนลายจุดขาวน้ำจืดนะคะ เห็นบรรยากาศแล้วนึกถึงหนองข้างบ้านสมัยเด็กๆนะคะ นี่คือไปจับปลากัดกันค่ะ นี่อีกแล้วเจ้าปลากระเบนลายจุดขาวน้ำจืด มีสองตัวเลยค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้คือเจ้าปลาปิรันย่านะคะ พบในเขตลุ่มน้ำอเมซอนนะคะ จริงๆในในสวนนี้นะคะ เขาจะมีอยู่สองตัวค่ะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเขาจะหลบมุมอยู่นะคะ ก็เลยได้เจอเจ้าตัวนี้ตัวเดียวที่ว่ายโชว์ ว่ายโชว์ตัวอยู่นะคะ จริงๆว่าถ่ายรูปมาไม่หมดนะคะ เพราะว่ามีตั้งหลายชนิดค่ะ มีปลา มีเต่าบก แล้วก็มีตัวอีกัวน่า แล้วก็มีปลาฉลามด้วยนะคะ อ่า มาอีกแล้วค่ะ อ่า ผีเสื้อนกฮูกนะคะ อืม เยอะมากจริงๆค่ะ ผีเสื้อนกฮูก นี่นะคะเต่าบกนะคะ ถ้าเดินออกจากป่าเขตร้อนชื้นนี่นะคะ จะมีร้านขายของที่ระลึกแล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ สามารถไปอุดหนุนกันได้ ส่วนนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ตะมุตะมิน่ารักชะ ส่วนนี้ก็เป็นปลากระเบนอีกแล้วค่ะ น้องเป็นปลากระเบนลายจุดนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สังเกตดีๆก็ไม่เห็นค่ะ นี่มาโชว์ตัวอีกแล้วค่ะ ที่เห็นแต่งตัวชิลๆเหมือนอยู่เมืองไทยอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วข้างนอกอากาศหนาวมากนะคะ ส่วนนี้ก็วิ่งชมผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อบินเยอะแยะมากเลยค่ะ ชี้ได้แต่ห้ามจับค่ะ ลูกสาวคนโตเป็นคนถ่ายภาพนะคะ ภาพก็เลยจะหมุนเร็วไปหน่อยนะคะ ต้องขออภัยในความมือใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะมาอีกแล้วปลากระเบนลายจุดค่ะ เด็กๆชอบมากนี่นะคะ เจ้านกกระทาที่เห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ มีเยอะมากค่ะ เดินกันแบบว่า เหมือนบ้านตัวเองเลยค่ะ เดินแบบว่าไม่สนใจ เดินไม่กลัวคนเหยียบเลยนะคะ คุ้นชินกับคนมากค่ะ จริงๆมีหอยทากด้วยนะคะ อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เขาเขียนบอกว่าห้ามแหย่มือเข้าไปในน้ำนะคะ เพราะว่าเขาจะงับค่ะ ห้ามแหย่มือพ้นขอบป่าสระนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงับเอาค่ะ นี่คือปลาปิรันย่านะคะ ถ่ายข้างนอกนะคะ แล้วก็ผีเสื้อนกฮูกค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปลาชนิดต่างๆ แล้วก็กบนะคะ ไม่ทราบชื่อเหมือนกันค่ะ แล้วก็กบอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เต่าบกค่ะ ส่วนนี้ก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันค่ะ มีเยอะมากจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ